โอเคก็สวัสดีนะครับอยู่ผมTilvian นะครับ ก็วันนี้ผมจะมา unboxing เจ้า <coughs> โอเค เราจะมา unboxing FINALMOUSE Phantom นะครับ ไซส์ M นั้นเป็นไซส์ medium นะครับผม นะสิ่งที่พิมพ์มาก็ไม่มีอะไรหรอกครับ ก็อยากจะขิงเมาส์ เอ้ยไม่ใช่ ก็เปลี่ยนเมาส์ใหม่นะครับ ก็ไปเปลี่ยนเมาส์ใหม่มาก็ มาดูกันนะครับ ว่ามันเป็นอะไรบ้างก็ถือว่า มาดูกันนะครับ ก็ เมาส์ตัวนี้ผมซื้อมาในราคาที่แบบนั้นมาก <coughs> ที่แบบแพงมากๆนะทุกคนแต่ก็ต้องใช้แบบระมัดระวังนะ มันแพง ถ้าใครรู้นะว่าเมาส์นี้มันแพงจริงไหม ก็ไปดูรีวิวเจ้าอื่นเลยนะครับ แล้วเขาจะรู้ว่าเมาส์นี้เป็นเมาส์ customize ที่ดีนะ pro player คนเขาใช้กันนะครับผมนะ มาดูกันเลยนะครับ โอเคก็ แค่เล็บเราออกนี่แหละ โอเค โอเคเอาออกเลยนะครับ <coughs> โอเคเลยนะครับ นี่คือ opening นะครับ ทุกคนสวยงามมากเลยนะ นี่คือ FINALMOUSE Phantom นะทุกคนก็ เฮ้ยทุกคนโคตรเบามือ เบามาก นะ unboxing ก็จะมีเมาส์นะครับผม นี่ก็คือน่าจะแท่นชาร์จของมันหรือเปล่านะ ไม่ผิด แท่นชาร์จของมันนะครับ มันจะอยู่ตรงนี้นะครับ Phantom Mouse ตรงกลางนะเป็นแท่นชาร์จครับ <coughs> โอเค ก็น่าจะ ประมาณนี้แหละมั้ง สักอย่างหนึ่ง โอเค แล้วก็ ในกล่องนะครับผมมาดูกันข้างในกล่องมีอะไรบ้าง โอ้นะ มีสายชาร์จนะครับ อย่างดี แล้วก็ ใบประกันก็ น่าจะใช่ใบประกันนะ โอเค น่าจะใบประกันหรอมั้ง มันแน่นจังเลย แปลกๆ อ๋อใช่ ไม่ก็ได้มั้ง เอ้ย เอ้ย นี่คือใบประกันนะครับ warranty นะครับ ซึ่ง ควรนะครับ อย่าหายนะครับใบประกัน ใบนี้ กันอย่างนี้ครับ แล้วก็ตรานะครับ ตรา Finalmouse นะครับ โอเค ก็หมดแล้วเนาะ เดี๋ยวเราจะไปทดลองใช้กันในเกม อุ้ย เมาส์หล่นเลย <laughs> เราจะลองใช้ในเกมใครนะ เดี๋ยวผมจะลองทดสอบใน Valorant นะครับทุกคน ก็เดี๋ยวตามไปดูกันเลยนะครับ แต่ก่อนอื่นผมก็ต้องเก็บของก่อนนะครับ <laughs> เราจะมาลอง เดี๋ยวเราจะมาลอง FINALMOUSE Phantom นะครับ ในเกม Valorant นะครับผม มาดูกันนะครับ <coughs> ก็ตอนนี้ความรู้สึกก็คือลื่นๆนะครับ ตอนนี้ อยากแบบลื่นปื๊ดลื่นปื๊ด <coughs> ก็โอเคนะ ตอนนี้คือแบบมันก็ลื่นมากๆ ตอนนี้ลื่นนะครับ โอเค ก็ลื่นดีนะครับ ก็หลังจากที่ใช้มาก็โอเค ลื่นดีนะครับ ลื่นมากๆเลยก็ ขอบคุณนะครับ สปอนเซอร์ใจดี Finalmouse <laughs> โอเค เดี๋ยวเราจะไปสู่ทดสอบต่อไปนะครับ เดี๋ยวผมจะลองทดสอบใน Deathmatch ดูนะครับ โอเคก็นะครับ <coughs> เพื่อแบบว่าให้มันเป็นจริงๆนะครับ ผมก็อยากจะทดลองจริงๆ ผมเลยตัดสินใจ กด Unrate นะครับ กับเพื่อนผมนะครับ ก็จะมี
Sage, you lock them down, and I'll take them out.
เพื่อนผมนะครับแม็กซินพิทนะครับ
Just like we practiced.
กับ เอซเบลครับ คือเพื่อนของแม็กซินนะครับผม ก็วันนี้เราจะมากด Unrate ใช่ ใช่ ก็ไม่รู้จะยังไงก็ให้กำลังใจผมด้วยนะครับ ที่จริงเราก็จะเขียนนะก็ข้างตรงนี้นะครับทุกคนจะเขียนว่าเซอร์เซียสู้ๆ <laughs> แต่ไม่กล้าทำนี้ นี่มันแบบ <coughs> เราทำอะไรวะ เราทำเป็นวิดีโอแบบโปรโมทเว็บFinalmouse ครับ
Spike down A.
One down. Oops.
One enemy remaining.
There you.
โอ้ ได้อยู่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  <laughs> มือเลยยี่บายเฮ้ยมือโคตรลื่นทุกคน คือก็รู้ว่าเมาส์แม่งมีรูตรงนี้นะคนแต่แบบ ไม่น่าหนาเลยเรา โอ้
Careful.
Spike planted.
Enemy spotted. Ooh. Reloading. Healer down. No charges left. Reloading.
One enemy remaining.
Right. Oh, was that important?
Oh, what's such important? Very good.
Commendable. Again.
Commendable. Again. Let's go. Commendable. Let's go again. เอ้ยคันจมูก
Spike planted.
Last player standing.
I hate to say it, but probably best to play as a team. So, what's the plan? Keep those heels coming.
Spike planted. Last player standing.
It's kind of weird stuff and nope.
Die.
ยังอีกยังอีก ยังไม่รู้อีก โอ้โห
Just gotta play around the slow fields and we're fine.
ไม่ต้องห่วงทุกคนผมกด unrate กับเพื่อนผมนะเพื่อนผมก็น่าจะ iron นะทุกคน
Get out of my way!
โอ้ยแดชผิดที่ แดชผิด
Perfect.
โอ้ทุกคนแม่งพลาดว่ะแดชผิด
Spike planted.